สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมก็ไปสรรหาของเล่นแปลกๆมารีวิวให้ชมนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ก็จะเป็นของเล่นรุ่นใหม่ยุคใหม่นะครับผมก็มีวางขายที่ร้าน MR.DIY นะครับผมก็ไปซื้อหามา อยากจะรู้ว่าไอ้หุ่นตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับคลิปก่อนก็ได้ดูTransformer Beast War นะครับผมซึ่งก็เป็นของเก่าเก็บเป็น 20 กว่าปีนะครับราคาก็แพงมากขึ้นนะครับผมเป็นไปตามเรียกว่าหายากก็จะแพงมาก ก็มา เดี๋ยวเอาของเล่นยุคปัจจุบันมารีวิวบ้างครับผมสลับสับเปลี่ยนกันไปครับดูของใหม่บ้างของเก่าบ้างนะครับผมนะฮะก่อนอื่นจะมาชมตัวนี้นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับผมเข้ามาดูแล้วก็มากดไลค์ให้กำลังใจมากดติดตามนะครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันสนุกๆนะครับผมทุกๆคลิปนะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปของผมทุกๆท่านเลยนะครับผม มาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้า BATTLE INERTIAL ROBOT จะเป็นแบบไหนนะครับเนี่ยฮะเพราะว่าหน้าปกเขาก็เขียนไว้แบบนี้ครับ Battle นะครับ Inertial Robot แค่นี้เองครับผมนี่ Safe Inertial Device allow children to play better ก็แบบเนี้ยผมก็สงสัยว่าInertial เนี่ยไอ หุ่นยนต์ robot มันเฉยๆพลังเฉื่อยแรงเฉื่อยเป็นแบบไหนยังไงครับงงมากเลยครับผมนี่ก็ไปซื้อที่ร้าน MR.DIY มานะครับนะฮะในราคา 155 บาทนะครับก็โอเคอยู่ครับผมเพราะว่าพลาสติกเขาจะแข็งแรงมากเลยนะฮะเนี่ยดึงดึงดึงเลยผมจับดูนะครับมือก็ขยับได้จุงจังจัง มันเล่นแบบไหนอย่างเงี้ยหุ่นยนต์แรงเฉื่อยอย่างเงี้ยครับงงงอยู่นะครับผม แล้วก็ให้เด็กเล่นเพื่อ การเล่นที่ดีนะครับผมการเล่นที่ดี พอดูรูปตรงนี้นะครับโอ้หุ่นยนต์ชกมวยโอ้โหเอามือฟาดหัวกันปุ้งนี่ดูคล้ายๆหัวหลุดกระเด็นมาเลยนะฮะอันนี้ก็ชกปึ้งแบบนี้เองนะครับเหมาะสำหรับเด็กอายุ3 ขวบมีเสียงด้วยนะครับผมนี่ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้เองครับผมตัวหุ่นก็ แบบดูเป็นหุ่นเป็นลูกล้อนะไม่มีขาเดินก็แปลกดีครับผมดูด้านหลังแพ็คครับ มีหลายแบบนะครับผมแต่ผมไปเจอแค่3สีนี่มีสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าก็เลยเอาสีไหนดีนะเอาสีฟ้าดีกว่าครับก็เลยเอาสีฟ้ามาจริงๆอยากได้สีเหลืองตัวนี้โอ้กล้ามใหญ่ดีหล่อเท่นะครับผม ตรงนี้เขาจะเขียนว่า push and run นะ inertial assist function walking forward and backward โอเคก็คงมี ให้เล่นเดินหน้าถอยหลังได้มั้งครับผม sound button ก็ button ก็ press to the button ก็ตรงเนี้ยฮะมีลูกศรชี้ก็มีรูปฮะ the robot อะไรนะฮะกูมิกูไม้ซาวก็มีเสียงนะฮะกูไม้ซาวก็มีเสียงคล้ายๆเสียงแบบอูอาอูอาอะไรแบบอาจูอะไรอย่างเงี้ยครับโอเค Walk forward ก็เดินไปข้างหน้านะฮะก็มีแค่นี้เองครับผมด้านหลังคงมีหลายๆตัวก็คงเอามาเล่นชกมวยกันได้อย่างเงี้ยนะครับแต่นี้ผมลองซื้อมาเล่นแค่ตัวเดียวพอนะครับผมเพราะว่าอยากจะรู้ว่าเอ๊ะพอชกมวยตรงไหนมันถึงได้หัวกระเด็นหลุดก็ชกหัวแล้วหัวกระเด็นหลุดเลยละครับผมดูท่าทางก็น่าเล่นแล้วครับผมอ่ะ155 บาทก็เลย ลองซื้อมาเล่นดูครับมาดูขนาดกล่องสักนิดครับเผื่อว่าท่านใดสนใจไปหาซื้ออยู่ที่ 21 เซนครับผมนะฮะ21 เซนนะครับผมขนาดกล่องนะครับผมความสูงของกล่องก็อยู่ที่ประมาณสัก 18 เซนนะครับผมเนี่ย18 เซนนะครับผมความหนาของกล่องก็อยู่ที่ประมาณสัก7เซน8เซนนะครับ7เซนมากกว่านะครับผมแค่นี้เองครับผมด้านล่างไม่มีแล้วครับผมเนี่ยของเล่นรุ่นใหม่นะ Made in China Made in China ผมอยากให้มี Made in Thailand บ้างเลยครับตุ้ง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 โอ้เล่นหนักดีครับผมอ่ะแกะแพ็คดูเลยดีกว่าครับผมจะได้รู้ว่าเป็นแบบไหนนะ ของเล่นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กก็สงสัยอยากรู้อยากเล่นมันเป็นแบบไหนยังไงอย่างเงี้ยก็ต้องลองซื้อมาเล่นดูโอ้โหหน้าตาผมเลือกตัวนี้ก็หน้าตาจะหล่อดีอย่างเงี้ยเลยเอาตัวนี้อยากได้สีเหลืองนะครับอันนี้ก็มีตัดแพ็คก่อนนะครับ มันก็มีเชือกมาให้นะครับตัดแพ็คก่อน เรียบร้อยแล้วครับ นี้ก็แกะออก ออกมาแล้วโอ้โหยืนได้เลยนะครับไม่มีขาเป็นแบบนี้เองนะครับผมด้านหลังอ๋อมีตรงนี้มีฐานมาให้ด้วยนะมีฐานมาให้ด้วยก็มีเสียงตรงนี้ก็คงเป็นรูเสียงติ้ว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 อย่างเงี้ยฮะดูส่วนตัวนะครับโอ้หมุนได้ดังแก๊กๆเลยครับ สุดๆจริงๆนะฮะ โอ้โห กดหัวหลุดโอ้ยหัวหลุดสงสัยตรงไหนเอ่ยนะฮะอันนี้ก็เดินได้ชกได้ตึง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 นะ แต่ว่าแขนนี่ก็ดัดได้แค่นี้เองครับนะไปได้ไม่มากกลางได้แค่นี้นะครับกลางได้สุดแบบนี้นะครับผมนะถ้ามีหลายๆตัวนี่ก็คงเอามาเล่นกันได้ปุ๊บแต่ว่าก้มหน้าไม่ยอมเงยหน้าเลยครับผมหัวก็เด้งได้นะหัวก็เด้งได้นะครับผมก็แค่นี้เองหมุนตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหเสียงดังแก๊กแก๊กแล้วทำยังไงต่อครับผม เขาบอกว่าให้เราเนี่ยลูกศรคงไถไปข้างหน้านะไถไปข้างหน้านะโอเคลองดูนะครับผมลองดูไถไปข้างหน้า โอ้โหนี่แรงจริงๆครับโอ้ยแรงจริงๆให้หล่นเลยครับโอ้ยไม่รู้ว่าจะแรงขนาดนี้ <laughs> โอ้ยผมก็เล่นเล่นก็แรงเลยนะฮะหลบก็ โอ้ยแรงดีจริงๆเลยครับผมอ๋อ แบบนี้เองโอ้ยโอ้ยแรงจริงสุดเลยครับโอ้ยหัวหลุด <laughs> ดีครับไหนลองเปิดเสียงนะครับฟังเสียงด้วย ของเล่นก็แบบนี้แปลกดีเขาบอกว่าให้กดตรงนี้นะครับผมมีปุ่มนะ page button นะครับฟังเสียงสักหน่อยครับ
Autobots, transform and roll out.
อ๋อมีเสียงพูดอย่างนี้ภาษาหุ่นยนต์มั้งครับแล้วก็เป็นเสียงยิงปืน อ๋อไอ้ชกมวยก็ไม่น่ามันจะมีเสียงหุ่นยนต์ไอ้เสียงปืนนะครับบิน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 เอาละได้แล้วครับผม รู้จักวิธีเล่นแล้วครับก็คือไถๆอย่างนี้ครับ โอ้โห แรง หัวกระเด็น สงสัยไปโดนตรงนี้ยังไงเลยครับแบบนี้เอามาเล่นกันหน่อย เฮ้ย เห็นไหมเล่นตรงนี้ก็ผมใส่โดนตรงนี้นะครับผมเนี่ยนะตึ้งนะหัวกระเด็นนะอ๋อโดนตรงหน้าอกนะครับผมนะฮะอ๋อ เป็นอย่างนี้เองครับนี่ตรงนี้เป็นสปริงนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เราเสียบเข้าไปพอก็นี้ก็ล็อกนะครับหัวก็เด้งๆได้นะครับแต่นี้พอเราวิ่งปุ๊บถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นเอามาชกกันอย่างเงี้ยชกก็โดนนี่ก็ชกไปตุ้งตุ้งเงี้ยหัวก็จะหลุดอย่างนี้เองนะครับเนี่ยนะครับของเล่นยุคใหม่ก็แปลกดีครับผมนะฮะก็เด็กก็คงชอบนะครับผมก็ไม่มีอะไรยากกดปุ่มอย่างเงี้ยฮะปึ้งหัวก็กระเด็นหลุดออกไปเลยนะครับผมนี่ก็เล่นแค่นี้เองครับเนี่ยปุ้งฮะก็เป็น ปล่อยล็อกตรงนี้เองนะครับผมนี่ก็ถ้ามี2ตัวก็เอามาเล่นชนกันนะครับแล้วก็เอาหมัดนะครับชกไปอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครโดนจิ้มตึ๊บหัวเงี้ยก็จะหลุดออกไปแบบนี้นะครับผมอ๋อนะครับ แบบนี้เองนะครับเนี่ยฮะของเล่นก็ เอามาเล่นบางทีเราก็ได้เรียนรู้ได้ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับนะฮะโอเคแต่พลาสติกดีมากๆนะครับผมรายละเอียดสีเสือเขาก็สวยมากนะครับผมเป็นสีบอลๆนะครับผมนะฮะ ทุกตัวนะครับผมก็พลาสติกก็ดีนะครับยางก็รู้สึกจะเป็นยางแข็งๆนิดนึงนะครับผมนะฮะล้อนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวหุ่นก็จะอยู่ที่ ความหุ่นของก็อยู่ที่ประมาณสัก12 เซนนะ12 เซนครึ่งนะครับผม12 เซนครึ่งนะครับ12 เซนครึ่งความกว้างของหุ่นก็อยู่ที่ประมาณสัก15 เซนนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ ก็มีให้เลือก3สี4สีนะครับผม ท่านใดก็สนใจก็ลองไปหามาเล่นดูครับจริงๆแล้วก็ตั้งโชว์ก็สวยนะครับผมแค่นี้เองครับ เนี่ยฮะโอ้โห เนี่ยฮะหัวกระเด็นหลุดเลยครับ <laughs> อย่างนี้ครับอ๋อล้อหมุนตายเรียบร้อยเลยครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นของเล่นจากเกาหลีนะฮะนี่ก็ดัดได้เป็นรถถังนะครับผมนี่รถถังนะก็เอามาเล่นได้ด้วยกันได้นะครับเป็นรถถังนะครับตรงนี้ใส่ลูกกระสุนแล้วก็ตรงนี้จะยิงได้แต่ตรงนี้ยิงไม่ได้นี่ว่าไปตั้งโชว์เฉยๆนะครับผมนะไปตั้งโชว์ก็จะเป็นรถถังแบบนี้ ต่อไปก็หุ่นตัวเนี้ยโอเคแล้วครับผม155 บาทวันนี้ก็เปลี่ยนดูของเล่นเด็กๆบ้างนะครับผมนะทุกทีก็จะดูโหของเล่นไม่ใช่ของเล่นเด็กแล้วครับผมราคาเป็นพันอย่างนี้นะครับลองถอยหลังนะครับถอยหลังไม่ได้นะครับผมอุ้ยนี่จะเดินหน้าเขาจะชนนะครับ ถอยหลังอ๋อถอยหลังได้ครับเราเลื่อนไปข้างหลังนะครับก็จะถอยหลังได้ครับ backward backward นะฮะเนี่ยลองถอยหลังมาดูครับ ถอยหลังได้ครับเนี่ยถอยหลังได้โอ้เข้าท่าเข้าท่าดีครับ นะฮะเอามาลองเล่นกันแบบนี้นะครับ ถอยหลังได้ครับโอเคเดินหน้าก็ได้ครับผมนะฮะโอ้โห นะถอยหลังก็เราก็หมุนถอยหลังไป
And roll out.
โอ้ หมา โอ้โห เนี่ยโอ้ยักมืออย่างนี้ได้ด้วยนะครับนี่โอ้โห โอเค
Autobots, transform and roll out.
หัวกระเด็น โอเคครับผม คลิปนี้ก็ได้ดูหุ่นแปลกๆมาแล้วนะครับก็เพิ่งไปซื้อสรรหามาเล่นให้ชมนะครับจริงๆแล้วก็หุ่นเก่าๆก็มีเยอะนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับบางทีหายากนะครับผมก็หุ่นใหม่ๆพักนี้ก็หายากนะครับยิ่งพวกของ Candy Toy นะครับหาไม่ได้เลยครับผมก็เลยเอาอย่างเงี้ยครับเล่นกันสนุกๆนะครับผมก็ดูกันเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะลองไม่รู้ว่าจะเอาหุ่นเก่าๆหรือหุ่นใหม่ๆมาเล่นเพราะว่าบางทีหุ่นใหม่ๆหาไม่ได้ก็เอาหุ่นเก่าๆมาให้ชมนะครับมารีวิวให้ชมนะครับผมนะคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับผม มาดูมา กดไลค์กดแชร์กันนะครับผม คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมนะฮะแล้วก็กดติดตามกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมก็จะหาหุ่นแปลกๆนะครับหรือของเล่นแปลกๆมารีวิวชมนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ